แสงวิทยา
แสงวิทยา
ใช่ไหมลูก
กรุงเทพนี่ใช่ไหมครับกรุงเทพใช่ไหม
มาจากจังหวัดเดี๋ยวให้หัวหน้าห้องทั้งสองห้องเนี่ย
จ้า
เล่นแบบว่าเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน
ครับผม
เป็นตัวอย่างให้ดูก่อน
เป็น ตัวแทนของเพื่อนๆในห้องกันก่อนเป็นตัวแทนของหมู่บ้านก่อน มา
ทีมงานขอไมค์อีกสักหนึ่งอันได้ไหมคะมีไหมเอ่ย มาลูกหัวหน้าห้องป .2/1
น้องบอกขอถอดเสื้อคลุมนิดนึงครับ
อ่ะป .2/1 ปรบมือ
ปรบมือเพื่อนด้วยครับ
อยู่ไหนกันบ้างเนี่ย
2/2ปรบมือเพื่อนด้วย
2/2 ปรบมือ นี่ เดี๋ยวให้แบบหัวหน้าห้องแต่ละห้องแนะนำตัวหน่อยนะ
ได้เลย ชื่อน้องอะไรอยู่ปอน
ไม่เป็นไรยังไม่ต้องใส่แมสลูกแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยชื่อเด็กชายอะไรครับ
ชื่อน้องอะไร
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก น้อง teacher เหรอ teacher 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 ที่แปลว่าคุณครูเหรอลูกอ๋อ
อ๋อ
teacher
น้อง teacher แต่ว่าอนาคตก็ต้องเป็นคุณครูหรือเปล่าเนี่ย
Good afternoon teacher ใช่ไหมอนาคตหนูอยากโตขึ้นเป็นอะไรครับ อยากเป็นคุณครู
หนูก็อยากเป็นคุณครูเหมือนชื่อนี่แหละ
ก็เลยชื่อว่า teacher โอเคน้อง teacher
อีกหนึ่งคนชื่อน้องอะไรครับ
อีกหนึ่งคนค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
ไมค์ให้เพื่อนครับ ชื่อน้อง
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ มะนาวโอ๊ยเปรี้ยวไหมเนี่ย
มะนาว จี๊ดจ๊าดเลยแหละ
จี๊ดจ๊าดแน่เลยนะคะอ่ะ Teacher กับมะนาวนะคะ จะเป็นตัวแทนของห้องนะลูก
ครับ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะคะก็จะมีการให้น้องๆทำการแข่งขันนะคะ เป็นเกมแข่งรถ
เป็นเกมแข่งรถแต่ว่าแข่งยังไงอะฮะพี่เนย
แข่งยังไงนะคะก็คือกติกาเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้นะคะแต่ละคนเขาจะมีเหมือนเป็นตัวแบบสมาร์ทโฟน
ครับ อ๋อ
แล้วก็จะให้เนี่ยคนละหนึ่งเครื่องเลยนะคะ จะต่อเข้าจอใหญ่ของเรา
ก็คือให้สมาร์ทโฟนน้องกลับบ้านไปเลยคนละเครื่อง
ใช่ค่ะเป็นของรางวัลไม่ใช่
<laughs> ให้น้องใช้เล่นให้น้องใช้เล่น
ให้เล่นให้เล่นให้ใช้เล่นนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอีกสักครู่คำว่า เดี๋ยวลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ฟังคำถามพี่เนยดีๆ
ครับผม
ถือก่อนลูกนะคะ พี่เนยถามว่ากฟผ.
อืม
ที่เมื่อกี้เราถามตอนต้นจำได้ไหม ว่าบูธกิจกรรมของเราเนี่ยมันชื่อ
ชื่อเต็มว่าอะไร
ว่าบูธ เต็มๆอะไร
อ่า
อะไรการอะไรการอะไร ยังไม่ได้ไม่เป็นไร
อ่ะ
มีอะไรปลอบใจไหมทีมงาน
ขอรางวัลปลอบใจขอรางวัลปลอบใจให้ผู้กล้าอ่ะใครตอบได้ยกมือยกมือตอนนี้รถก็พร้อมแล้วมีเป็นแบบ
เจล ผู้กล้าผู้กล้าเห็นไหม ด้านบนเป็นอะไรลูกรถอะไร รถยนต์รถยนต์
น้องบอก CLV ครับ
ด้านล่างรถอะไรลูกรถประจำทางรถเมล์รถเมล์
อ๋อ รถเมล์รถบัสมินิบัส
รถโรงเรียน ไหนฮะ
โอเค
มอบจอยให้นะคะ วิธีการเล่นยังไงบ้างก็จะมี ด้านซ้ายหนูก็กดไปทางซ้าย
อืม
หนูเลือกได้ลูกอุ้ยมีพี่แอนจี้เท่มากเลย
อุ้ยมีให้เลือกด้วยเหรอ โอ้โห
มีรถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะมีรถโรงเรียน เลือกเรียบร้อยแล้วด้านบน เลือกแล้วก็ตรงกลางนะคะ เอาเหมือนกันเลยเหรอ กดซ้ายขวานะลูกนะ อย่าโดนสิ่งกีดขวางค่ะอย่าโดนสีแดงๆนะลูก
ครับ เดี๋ยวเราจะหลบสิ่งกีดขวางนะครับ
เก็บสายฟ้าด้วยเก็บพลังงานไฟฟ้าด้วยนะคะ เร็วใครทำคะแนนได้เยอะกว่ากันนะในเวลา 45 วินาที
เราจะหลบสิ่งกีดขวางแต่ว่าเก็บสายฟ้าสีน้ำเงินนะครับมองเห็นไหมเอ่ย
มองเห็นไหมลูก อ๋อมันจะใกล้นิดนึงนะคะน้องอาจจะมองไม่เห็น
ต้องขยับตัวออกมา โอ้
ว้าว
แล้วว่าไง
ด้านนี้นะคะทำไปได้ระยะทาง 8.1 กิโลเมตร เร็วๆด้านบนเก็บสายฟ้าได้นะลูก
เดี๋ยวเรามารอลุ้นครับว่าด้านบนจะ ได้ไประยะทางทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ
นี่ไปได้ไกลอยู่นะ อันนี้ซ้อมให้ซ้อมก่อน
ให้ลองมือก่อนให้ลองมือก่อนเก็บอย่าลืมเก็บสายฟ้าด้วยนะครับ
เก็บสายฟ้านะลูกเก็บสายฟ้า
เก็บพลังงานจากสายฟ้าด้วยนะ โอ
เรียบร้อย
้